ค่ะพี่น้องป้องปายสมองสุบอนสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องค่ะแม่นางตองอูมาแต่ตลาดซื้อขนมจีนสับอีหยังปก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  ลาบปลา
เขาไปกันไล่เขาเถอะนี่บอก
ลาบปลากับต้มปลา
วันนี้ไปตึก
พ่อไม่เป็น
โอ้อันนี้
ปลามาไหน
อันนี้แพ็คของ
อ่า
แม่ค้าแพ็คของ
หมอคนที่ขายคนที่ขาย
ไลฟ์ไลฟ์สด
ฮะเอาเป็นเอามาและบ่
เอามาแล้วขี้เกียจรอไง
โอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ
นี่มาดิ เออเอาเด้อปลามาแล้วไหนปลา
ว่าจะต้มมันอยู่ เออไม่เอาสาพอเลย
บ่ได้ถ่ายคลิปลงป่าซ้ำ
ที่เป็นยังไง
ไปซื้อขนมเส้นอันนั้นกับอันนั้นนี่มา
ให้บีมเจ๊ส่งลงไป
ไอ้
โดดลงตามแล้วก็ใต้แล้วเลย
<laughs>
ได้
อาเบมไปมุดน้ำแค่กันนะเฮา
ฮะ
หน้ากับหลาน
เจ้าละสิจมมันแล้ว
เอ้ยยังนอนไม่จะพูดนอน
<laughs>
เจ้าสิจมมันแล้ว
ไหน
เจ้าบ่เชื่อข้อยนะ
บ้าเน่เน่ไอ้น้องนี่เนี่ย
ปลาจะได้สิกินเบิดบัดนี้เทิงต้มปลาเทิงอันนั้นขนมเส้น
โอ้ยเยี่ยมมันมายายนี่ก็ได้
เออ
กินสามปีหุ่นป้าเราว่า
ฮะ
สามปีจะสิเบิร์ด
<laughs>
นะป้าเนาะผมมีนะอันป้าใหญ่เรามาเด้อมานี่เด้อเรามาเยี่ยมลูกหลานเด้อเนี่ยนะป้าใหญ่
เออ เออไปหาบเอา เจ้านั่นนั่นส่งไปใส่เขียนอันนี้ล่ะบ่
ออเดอร์เขาสั่ง
บ่
เขียงมันแต่ง่ายเนาะ
มามาอันนั้นนั่นเฮ็ดอัน อาจารย์
บีมบีม
เอ๊ะแต่เขา
เป็นน้ำน้ำเขาเบิดเลย
เขาเอาเขา
หือ
ยากระปุ่น
น้ำเขาเบิดเลย
สิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก่อน
คนเก็บ
ขนมจีนกับขนมจีนนะว่าขอบพุ่นแม่
เออ ส่งมัน
ขนมจีนหน่อยสิ
เส้นเส้น
ใช่ไม่อยู่เลย
เอาหัวหน้าเฮาไปใช้หัวหน้าเฮาน่ะ
หัวหน้า
หัวหน้าหอย
เพิ่นไล่เจ้าออกแล้ว เจ้าบ่เฮ็ดงาน
โอ้ยกะยาดอกข่อยบ่ได้ย่านมีแต่ข่อยไล่หัวหน้าได้
ฮะ ฮะ
ข่อยไล่หัวหน้าออก
ไล่หัวหน้าออก
เออ
เอามาบอกตะเงิดแทนลูกน้องไล่หัวหน้า
อืม
ไล่แล้วเพราะเราบ่ใจกันจะคือ
ออก เบิ่ง เบิ่งย้ายหัวไปหัวแต่ไปหับย้ายมาพี่น้อง
อืม นั่นเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เออ
เดี๋ยวมื้อแล มื้อแลงผู้ใดสิสนับสนุนอันอีหยังก็
หนังเครื่อง
บ่นี่แม่เขาเอิ้นอีหยังก็
แม่
อ๋อ
โมเดล
อ่ะอันนี้เขาเรียกไอ้ภาษาไอ้อาภาษาไอ้นั่นเขาเรียกโกเต็ก
โม โมเดล โกเต้
โปรเทค
แล้วเอิ้นโกเต้
ภาพจมูกไหนเออ
เหลียวเบิ่ง
เออ
เหลียวเบิ่งแล้วเอิ้นโกเต็กพี่น้อง
ภาพปิดปาก
พอ
เขาเอิ้นผ้าปิดจมูก
บ่เอิ้นเด้นี่
ค่อยเว่านั่นลูกน้องค่อยในกรุงเทพค่อย
เออ ก็น่าพี่น้อง เอามา
ไปเห็นงานเขาบอกเบิกเขาเทคหน่อยสิมันว่าเอาสิเอาสิมันบอกว่าได้
ขาย โกเตกอีก
อ่า
ผ้าปิดปากก็บ่ว่า
อันนี้แหละผ้าปิด
ผ้าปิดปากผ้า
โกเตก
จมูกเราเรียกให้มันเพราะๆก็ได้
ปิดปากมันโกเต็ก
แมทแมท
แม่น
เขาบอกโกเต็กหน่อยสิ
ถ้าภาษาจะเขาเรียกแมท
มันก็ฮู้อะไรรู้ทันทีเลยเออว่ะ
เออ
อันนี้เฮ็ดหยังนี่อันนี้เฮ็ดหยังนี่
รอหน่อยสิให้มาลุง
เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นให้ยายกินจ้า
โอ้
เฮ็ดสู่สร้างเฮ็ดอันนั้นสู่อันนั้นลุงสู่ป้ากิน
อันฝั่งพู้นเฮ็ดหยังน้อแต๊
เอาก้อยปลาได้มาได้กิน
ก้อย
กๆๆๆ
ก้อยปลาดิบ
ปลาโอ้ยฮอดบ่ได้เป็นอันนั้นถ่ายฮอดคลิปซ้ำว่าสิไปถ่ายคลิปลงป่าอยู่
ไหนมาสาย
แนวชอบ
เอาไม่ก็ได้เอาไม่ก็ได้บ่แรงบ่แรงมีบ่อหนึ่ง
มาสายซ้ำผู้ใดไปลงให้
ก็ไปลงน้ำกันหมดนี่แหละ
ปา
นี่ว่าอะไรไป
ไปลง
ป่า
เต็งใส่สองบาท
มีบ่อนี่บ่อนี่ยังบ่ทันลงอยู่
ตึงๆ
ไป
บ่อนี่ให้
ไปซื้อของโดนลาย
นี่
หมอบินไปมุดมื้อนี้บ่อนี่
จะว่าถ่าบ่ไหว
ไม่ตกลงไอ้
บ่ข้อยบ่ลงข้อยหนาว
ไม่ตกลงเลยใช่ไหม
ให้หมอบินไปมุดในบ่อนี่
ผู้ใดลงตะล่องบ่ลงจับป่า
โอ้ยลงอย่างนี้ละบานนี่คันได้ออกโทรทัศน์นอบินนอ
ปอกหอมก่อนมันสิเที่ยงแล้วพี่น้อง
จะฟังได้ไรเด้อจะไม่ได้ยำ
ตะล่องว่าฟะลาบเป็นโตโลด
ค่อยค่อยครับค่อยครับ
อืม
เว้ยแต่เห็นอย่างไรคนทั้งวัดหมู่นะเอาจนหน้าคอยมาขายผู้เดียว
อืม
โอ้ยตายอะบอดเลย
อืม แล้วแล้วเนาะ
ดีตัวเจ้ายังได้เว้านำหมู่อยู่เมื่อคืนนี่ตีลังกาลงคลอง
มันถ่ายคลิปไปเบิ่งอีกว่าที่ขายอีกแล้วบาทนี่ลงคลิปอีกเป็นบ่ลุง
ตีลังกาลงคลองอันนั้นฉันว่าแม่นสิบ่เหลียเป็นอันนั้นคน
ฮะ มันบ่ฮู้ไดมัน
โอ้ไปว่าเพิ่นยังบ่รู้นี่วะ
บ่ฮู้อ่าไอ้ยามันได้ให้มันฮู้
ตีลังกาลงอันนั้นจนว่าอันนั้น
ถ้ามันฮู้
ฟ้าสีขาสีฟ้าติ
คิดบ้างนะ
ขาสีฟ้าแกแดอยู่
มันไปเฮ็ดบุญสู่มือ <coughs> มันภูมิใจได้ด่าผัวหนูเอา
สิเอาปลาเพียง
ว้าค่อยสิขายหน้ามันบาทนี่เนาะลูก
ใส่
เด้ปลาทูกับปลาค่อ
ปลาทูกับปลาคอ
พ่อใหญ่ย่าเราว่าได้บ้างเลย
นี่เด้ปลาค่อ
ภูมิใจไอ้ด่าผัวมันว่าไปเฮ็ดบุญมาอ้าตัวมาคิดแนว
คือบ่เอาปลาดุก
ปลาค่อ
นี้วะ
เข้าสองตัว
อันนี้ปลาทูเบิ่งเข่งละยี่สิบห้าโตใหญ่ๆ
อยู่บ้านเก่งละสี่สิบเลยแม่
ว่าว่าซื่อๆ
นี่ๆๆพี่น้อง
สี่สิบห้าสิบ
ว่าเนี่ยมันม่วนออกมาเนาะ
ปลาทู
ปลาทูนี่
สองโตยี่สิบห้า
เออจนว่าเงินว่าเอ้าแพงละจักบาทยี่สิบห้าว่าซั่นว่าอยู่บ้านบ่ได้เด้อ
เนาะเนี่ยมันม่วนนี่แหละ
ซุ้มแพห้าสิบเด้อค่ะ
ป๊าด เบิ่งโตบักใหญ่
นี่ปลาทู
ปลาทั่ว
โอ้ยี่ห้าบาทก็พอซื้อกินแล้วเนาะโอ้ยมันแม่นอยู่บ่แม่นห้าสิบพุ่นบ่นี่
อีหลีอยู่บ้านอยู่บ้านห้า
บางโดน
อันนี้ยี่ห้า
สิบ
มันขายในตลาดเรนู
บาทแสดงเขาคิดผิดบ้างนี่
จักแล้ว
บ่ฮู้จักเพิ่นว่ายี่สิบห้าเนาะ
ลูกลูกตาสนใจนะลูก
เพิ่นว่ายี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าตั่วน่ะ
บ้านไผ
มันนั่นๆๆๆยายหวาง
โอ้ย
เอ้ยเอามาเอาละมัน
ปลาปลาโลอันนี้
มันปลาทู
โอ้ยประตูปลาตะโลเออก็โอเคมันกับมันคือกับปลาทูนี่นะ
อืม
มันกัน
แต่ว่ามันก็ถูกอยู่ป่าหยังก็ซ้ำแต่ว่าอยู่นั่นนั่นชุมแพนั่นห้าสิบ
อืม โอ้ยชุมแพกับเมืองภูเขาเนาะ
เข่งหนึ่งนั่น
ชุมแพพลเมืองหนาแน่นเนาะ
อืม
ดินแดนต่อแค้นภูเวียงเนาะ
ใหญ่อีหลี พู้นน่ะ
อืม
ส่ำอั่น
อืม
ฝ่ามือ
เนาะน่าจะไปปล่อยไว้ในสาแล้วตึกมาเนาะ
โอ้ยบ่โทรเอิ้นไว้สิลงป่าแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปลงป่าเลย
จังได้สดๆ บ่ระยะพวกเจ้าไปธุระ
เจ้ามาบ่ทัน
ตาล่องหั่นล่ะบ่เอิ้นนั่น
เอ้ยจังไดเนาะข่อยจะเขาชวนไปข่อยก็ไป
<laughs>
เขา
<laughs> อิ๊ว
นั่นมีเฮลนะหมอ
มีเหี่ยวล่ะเนาะ
มีกันเนาะไอ้เนาะ
ดีทั่วบ่มีพะเหลอนำ
น่าเพื่อลือก็ได้ไหน
<laughs>
นะเบฟไม่เอาไม่เอาเด้อ
ปาดอันนั้น นั่นแม่อีกหน่วยหนึงนั่น
อย่าว่าเล่นเด้อ
หน่วยใหญ่นำ
เรื่องจริงได้อ่านออกดูออกบลูทูธได้ลูก
ออกบลูทูธ
บลูทูธ
ออกอีหยังก็
ยูทูบ
ออกบลูทูธ YouTube
ยูทูบ <laughs> ออกยูทูบ
อยู่ได้จนเออ
ออกยูทูบ
บ่แม่นแล้วว่าออก
เออ
YouTube
ก็นั่นแหละ
YouTube
อืม
ออกทูบูท
อืม
บอ
บลูทูธเลย
ว่ามันมวยเบฟอยู่แล้วทุกข์
<laughs>
เออ
ยืมถุงแน่
อยู่แล้วทุกข์
แมงวัน
ไม่ได้อยู่แล้วจนไหนอยู่แล้วทุกข์
อยู่แล้วทุกข์
แม่แม่เบิ่งมดแดงมันมากินแล้วมัน
มีมุกมีมุก
เออแม่เว้าอยู่มันจะได้กินแล้วมันก็มาหา หากินไข่มัน
กินไขมันกินอย่างนั้นไข่มันกระโตงมดแดงนั่น
หากินเก็ดป่า
อย่าอย่าไปเฮ็ดมันห่วย
แล้วไปเปิดถุงให้มัน
สิเปิดถุงให้
เปิด
กินแล้ว
เออให้มันกินรสนะเอาน้ำไปมันกินน้ำไหน
เวลาเอาไว้ได้กินแล้ว
หมูแดงอ่ะ
เนื้อมัน เนื้อที่พุยดีมันได้แซ่บ
มันเปิดก็ได้หามันเอาก็ได้
ไอ้มดแดงนี่ครับ ไม่ได้เนื้อหมูคันเฮาจะมาทอดนี่เอาไว้จังซี่เพื่อได้มดแดงมากินน่ะ
อันตหอยนี่จ้ะ
อืม
มันสิพลอยบัดนี้
อืม
ทอดแล้วมันสิพลอย
เป็นตาได้ทาง่ายบ่นั่นสีเซอแล้วล่ะบ่
บ่แมน มันต้องไอ้นี่ก่อนเดินสายไฟก่อนทั้งสีฟ้าสีฟ้าทาสีที่หลัง
อืม สิได้กลับง่ายบ่น้อบาด <laughs>
อ๋อมันมันมันทาได้เลย
อันนั้นมีแต่คนอยากเห็นอันนั้นยายเฒ่าไปเบิ่งแหน่เป็นอันทักทายยายเฒ่าแหน่ ไปถามชื่อดูจำชื่อเจ้าของได้บ่ไปถามยายเฒ่าแหน่
เธอต้องไปถาม
<laughs> บาทนี่
อันมางวดมางวดก่อนเก็บ
ป้า ไม่เห็น
มางวดก่อนเก็บบักพริกให้เวินเวินมา
เจ้าจะได้ออกบูทุกเด้อบาทนี่เด้อ <laughs> ว่าละเออ
มารอบนี้ได้ใส่แนวค้ำแล้ว มางวดก่อนย่างบุบบับบุบบับเก็บบักพริกว่าซั่นแข็งแรงมางวดนี้ ได้นั่นอัน
จักบ่แม่นพอแล้วเลยซั่น
ได้พยุงเพิ่น
ฮะใส่เลยนะ
ได้งะมือเลขมือโรเปเนียมบ่
เออ
ได้ขาโรเปเนียมซอย
ใส่
อืม
ใส่โรบิเนียมซอยละจุ่มซอย
ใส่ตัวซอยแล้วเฒ่าไปกูปีกูปี
เนาะ
ปีนี้ปีนี้เพิ่นจะปีดีได
ปีดีใด
เออ
ปีดีได
ปีดีไดปีนี้ฮะ
ไทยผสมลาว
มีแต่คนมาหุ่มมาตอม <laughs> จักหน่อยเฮ็ดเฮือนแล้วเพิ่นก็สิไล่หนีแล้ววะ <laughs> เนาะบีมเฮ็ดเฮือนแล้วมันก็
อืม อืม อืม
แล้วบ่มีประโยชน์แหล้วเนาะ
ไล่หนีได้ดิ โอ้ยอ่อนซ้อนทีวีได้บาด
เอาวะเอาวะ
ฮะ
นี่ฮั่น
บ่มีประโยชน์แล้วก็ไล่หนี้
บ่มีประโยชน์
นั่นเห็นบ่เฮ็ดบ่ได้เลย เออตาชนไปไสวะ
งานก็แล้วแล้วเฮือนก็แล้วแล้วก็ไล่หนี้แหละ
ตาชน ระวังเด้อเจ้าอ่ะสิโดนไล่หนีมาแล้วนี่ล่ะ
อืม
เออ
อันนี้เอาอันนี้มา
บ่ได้จักเทื่อบ่สิว่าหั่น
เอาแก๊สเปิดแก๊สแม่
นายเดี๋ยวจะออกมานาอยู่ของผมมีผู้ไปหาเรา
เปิดแก๊สนะ
เห็นเกตแล้วลิ้นแล้วเขาย้ายซี่นี่บอกว่า
ใส่แก๊สอยู่ใส่
พี่พี่
เปิดแก๊สข้างในบีม ข้างในน่ะ
บักนาวก็บ่ได้เก็บเด้อ
บักน้ำบ่มีเด้อ
เอาเพราะว่าเจ็บมาแต่บ้านบ่ได้เจ็บบ้าง
บ่ได้เก็บ
เอาก็บ่เจ็บ
ลืม
ลืมซ้ำ
นาวนี่นี่ตอนนี้เดซ่า
ได้บ่เออ
เบิดมันเบิดมันเบิด
โอ้ยเขาบอกเปิดอีกเดซ่า
ของราชบ้านเด้พอมีอยู่
เปิดคือหลัง
ลืมเฮ้ย
มันเบิด มีแต่ต้น
ของราชบ้านพ่อพ่อได้กินอยู่
เฮ็ดน้ำยาขนมเส้น
ช่วงนี้กำลังเป็นไหม พอลงมาดู
อยู่กับพี่กับน้องค่ะพี่น้อง
เออ
มื้อนี้นั่นพี่น้องผัวมาหลาย
พอคุณก็โลดทาง
หลายผู้หลายคนเพิ่นพากันลาบปลาให้สร้างกิน อันนี้ก็สิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น
เป็นรถเราระวัง
เฮ็ดน้ำยาไทยซุ้มแพ้ให้กิน
เพิ่งเขาเย็บแก้คอมาจะตะโกนเขาลงนะ
เอาอันนี้แก้มัน มีบ่เบิดไป
อะไรลูกอะไรคะ
เบิดแล้วบ่
อะไรคะฮะ น้องต้นข้าวอะไรคะ
เมื่อคืนนี้
อืม
อีกบ่
เมื่อคืนนี้เพิ่นป่วยเป็นโควิดได้
เอาอีกแล้วเนาะเอามาอีกกำ
มันเผ็ดแท้เดะบักพริกนี่
เพิ่นเป็นโรคคอบิดเมื่อคืนนี่
เออ
เออยอมรับอยู่ครับ
ง่วยตุ่มลงหั่นแหล้ว คอเกี่ยงคอเงี้ยงไป
เย้ ยืนซื่อๆก็วูบ
นี่เด้แผลน่ะเป็นแผลเดียวนี่ล่ะนี่ไปเฮ็ดเฮ็ดเจ้าของเองโอ้ย
ต้มปลาพี่น้อง
ป่วยเป็นโควิด ใครจะใช้หมวกกันน็อกเลยเนาะ
ต้มปลาลาบปลากินเที่ยงพี่น้อง
โอ้ยค่อย
โอ้ยตกคอยดอกลงมา
ค่อยบ่ตายง่ายๆแล้วตักเมีย
กว่า
คนยังค่อยฮั่น ตกน้ำก็ไหล
ที่รักเลยให้
ตกน้ำกันไหล
อ่าค่อยฮั่น
ไหลอ่องร่องกัน
ไหลอ่อง
เพราะมัน จมได้ มาสิว่าเนาะเออ ขันขาดค่อยผู้ใดเดี๋ยวเจ้าบ่ม่วนดอก
เออ
บ่เคยเห็นนะผู้ใดเมาแล้วไปลอยน้ำนี่
ฮะ
ผู้ลายเด้
มุดน้ำไปเบิ่งไหนก็ได้มีบ้าบ่แข่งกันน่ะ
ว่า ว่า
เอาแม่มานี่มุดนี่ให้มุด
ลูกลอยใส่กูเลย
ลูกชิ้นลอยก่อน
บ่ฮู้ได้บ่ฮู้ได้งบประมาณมันมีเท่านั้นไหน
เออลูกลอย
เออ
ลูกชิ้นปลาลอย
เอามาอีกมาอีก จะภาพ จะภาพ
เอาคือบ่เอาป่าลงก้อนบีม
เอาหน้า มากินแม่
ป่าลงแล้วก็
เปิดขาแรกกันแล้วแล้วเขา
เวลาอีกจักหน่อยก่อน
ค่อยเบิกแล้วมันเบิดแล้ว
แล้วก็ต่ำเนื้อป่า
เออเอาจะกินของเจ้าแล้วบัดนี้ เป็นนี่จะเมื่อวาน เนาะหลานไพ่เนาะ
มาเด้อพี่น้องขนมเส้นตอนเที่ยงค่ะ
หลานจอนเพิ่น
อ่านไอ้ไอ้ชายมาเร็วเลย
ขนมจีนตอนเที่ยง
ไหน
ไอ้ชาย
เฮ็ดสู่สร้างเฮ็ดสู่พี่น้องกินค่ะ
เก็บค่าลอตเตอรี่แล้ว
<laughs> พันสองหุ่นตาย ขายควายช่วยแม่บีมเอ้ย
อืม
ตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ควายบ่ทันได้มาอยู่มื้อแลงพุ่น
แม่นมันได้หากินอย่างอยู่
จะบ่ได้ขายดอก
อืม
เออคือ
ใครใครอยู่มีควายขายมาดิ
<laughs> แต่เสี่ยวเข้าคอกก็ยังเอาเข้ายากอยู่
มันฮ้อนเวลามันมาเองไหน
เออ
เออ
นั่นแล้วบ่ได้ขายแล้วก็ยังมา
เออ ขายอยู่มันให้ชื่นว่าบ่ขาย
ควายเป็นความดิรู้เวลามันจะมาเข้าข้ออีก
จ้า
เออ ตัวคนเบียง
ครับพี่น้องค่ะต้มเครื่องก่อนตอนนี้หม้อกำลังฟดครับพี่น้อง น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลาทูกับน้ำยาปลาค่อผสมกันนะคะ ปลาค่อซองโตปลาทูซองโตค่ะมาเด้อพี่น้อง ขนมจีนตอนเที่ยงค่ะ หม้อกำลังสิฟดพี่น้องหม้อกำลังสิฟดหม้อฟดค่อยเอาปลาใส่มันค่อยบ่คาว แม่นเบิ่งมือแม่เป้ง
ต้มแล้วมันดีแล้วตัดตรงนี้ ทั่วไปได้
เออ
อืม
ห้องแล้วเพราะเขาผ้าเดียวเลยผ้าผ้าคือ
โอ้ ส้มเป็นส้มแล้วครับ
รถไมโครร้อยมันมาตกเลยมันยัง ท่อ เยี่ยมท่อไม่อยู่
อืม เป็นแต่ เป็นแต่สมปิดแท้ มึงแม่ <laughs> มึงแม่นั่นมดแดงแม่
โคน้อย
โอ้น้ำลายแตก
ไปร้องไป ไปวัดคนละ
ลาบปลาต้มปลาตัวนี้ฟังนี่ หม้อกับฟดแล้วพี่น้องเอาปลาลงก่อนนะโอ้โอ้โอ้ย อืม อืม ตายแอนแซนแล้ว
เพิ่นก็เบิ่งกัน เป็นไง
อืมพอดีละแม่ เออ ต้มเครื่องเฮ็ดน้ำยาพี่น้อง
บ่ได้กินแล้วได้บ่ได้นอน
อืมหอมปิ้งปลา หอมห่วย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 
ปลา มัน
อืม ว่าสิไปถ่ายคลิปลงป่าอยู่จังใดเขาว่ากลับมาจังใดว่าเลี้ยวเลี้ยววันนี้แม่
กินแล้วเจ้
เออเนาะฮอดบ่ได้คลิปลงป่าซ้ำนี่แม่ เอาลาบลาบลาบ
ไม่ได้หรอก
ใส่กรอกไหม
เก็บมันส้มมาก่อน
อืม
มันสีส้มโพด
หมอกำลังฟดพี่น้องค่ะน้ำยาขนมจีน สูตรไทยชุมเพสูตรแม่นางตองอูค่ะ อืม กำลังฟดพี่น้องค่ะกำลังต้มเครื่องกำลังสีตำเครื่อง มาเด้อพี่น้องปองป่ายสมองสบอนลาบปลาต้มปลาขนมเส้นพี่น้อง
มันจะ
อืม
แก่ข้าวหน่อย
โอ้
เราหาเงินไหม
ปลาเนี่ยต้มปลา
จ้าโอ้หอมห่วยๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยเนี่ยต้มปลา
อืม
เอาลุง
โอ้
จางเลยเค็ม
อืมพอดีพอดี
อืม
พอดีบ่
เออเวลาผู้ใดมักเผ็ดมักจางมักเค็มจังมาแบ่งให้
ค่อยลูกโดดเอา
อืม เว้ยผ่าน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 
ผุนลูกโดดทุงบักแง่พริก
เค็ม
ผ่านผ่าน
มาเด้อมาเด้อเอิ้นสร้างมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ว่าปิ้งปลาหอมห่วยห่วยห่วยพี่น้อง
อืม
อ้าว
อ้าวอืม
คนมาตั้งแต่หลาย
มามาคอยปลาคอยปลานี่ก้อย
ก้อยปลาต้มปลา
โอ้ย
ไปยังเอิญฮะ
เราลอง ข้าวเด้อ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเรา
เทศแล้วแล้วแล้วใครเทศ เปียก็ม่วงพุ่น
เอาเอาขึ้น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 นั่งกินดีๆ เออ
ตั้งไฟได้ซะ มาได้มาได้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องสร้างไฟเอ้ยมากินข้าวก่อนมาสิเที่ยงแล้วเป็นลมนั่นบ่ได้เฮ็ดไฟเด้
ยายสิกินกับหยังค่ะต้มปลายาย
ต้มปลาต้มปลาเดี๋ยวขนมเส้นใกล้สิแล้วแล้ว
ถ้ากินปิ้งปลาก็ได้นะ
พิม
ปิ้งปลาก็ได้
ปิ้งปลาแล้วอยู่นี่
ปลาก็มีอยู่
เราสิบ่มีแก้วยัง
ปิ้งปลานะ
ฝากแล้ว
ก้อยบ่ก้อยเราก้อยหลาย
นั่นน่ะปิ้ง
คน
กินข้าวแล้วหมู่หลายคน ยาย
นี่นี่นี่
จักบาทอะนะ
เส้นน้ำลายพด
นั่นละมันหลายคณะมันลืมหมดไว้
เนี่ยเงินมันบอก
บัดเมื่อมาตกหาเจอใครอยู่แบบนี้
แม่มันคือหาเจอคู่โตคือกันตรงนั้น
บ่หาบอกอะไร
หาเห็นเมื่อ
<laughs>
คือคือบ่กินคือ
อืม
แล้วก็กินก้อนบ่
ได้เพียงในถังขยะ
เอาเห็นนะ
โอ้ กูอยากเอาไปเห็นมึงเลย
<laughs>
ห้าร้อยบ่
ไอ้พวยมันกลัวแล้วเอาแบงค์ห้าร้อยลงถังขยะ
โอ้
กระตุ้งมัน
คือบ่พอมันนะ
ยังสิกินต้มดูสิกูว่า อืม
มีนะบ่รู้เก็บ
มีของไปแล้ว
เอาเพียงหนักลง
ยังบ่อ้วนอยู่เลย
อืม
เป็นหมูแล้วบ่
โอ้ป่าร้องนอกเอาเซลอีหลีเต
เรากินสองมื้อเลยเราว่าพักผ่อน
<laughs>
มันจะมาเอา
ครับพี่น้องเตรียมเครื่องเสร็จแล้วค่ะเนื้อปลาลง
มันบ่กินนะ เป็นใจผู้เดียว
น้ำยาเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะน้ำยา อืม น้ำยาขนมจีน โอ้แซ่บๆพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะวันนี้คุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำยาขนมเส้นน้ำยาขนมจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องเพิ่นกินเหลือแต่ซาง กับคุณยาย กับลุงค่ะน้ำยาข้าวปุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำยา ปลาคอบวกอ่าปลาทู
ลืมน้ำบ่ขาดมันก็พวก
มาเด้อ เอาอีหมดเลยเด้อ
อืม
มากินข้าวปุ้นพอเรา ขนมจีน
ก้อยป่าหาความมาแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนสูตรชุมแพค่ะสูตรแม่นางตองอูค่ะ อ่ะโอเคค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่นางตองอูด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบายค่ะ มากินข้าวปุ้นนำกันยามบ่ายยามเที่ยงค่ะยามเที่ยงยามบ่ายค่ะบ๊ายบายค่ะ
มาแล้วก้อย